การประชุมรัฐมนตรีกีฬาอาเซียนกันบ้างค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่อาวุโสสาขากีฬาอาเซียนญี่ปุ่น ร่วมประชุมนอกรอบเพื่อสรุปผลเสนอในเวทีการประชุมรัฐมนตรีกีฬาอาเซียนครั้งที่ 7 ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษา ในฐานะประธานที่ประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสสาขากีฬาอาเซียน และมิสเตอร์โฮชิโนะโยชิตากะ Director General Japan Sport Agency เป็นประธานการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสสาขากีฬาอาเซียนญี่ปุ่นครั้งที่ 6 ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมแชงกรีล่าจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสกีฬาอาเซียน 11 ประเทศ ประเด็นสำคัญคือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องสืบเนื่องจากการประชุมครั้งที่ 5 ว่าด้วยสตรีและกีฬา ติดตามผลการดำเนินงานความร่วมมือ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้หญิงและเด็กผู้หญิงในกีฬาอาเซียน ส่งเสริมครูพละศึกษา การกีฬาเพื่อคนพิการ และทิศทางความร่วมมือด้านกีฬาในอนาคตของอาเซียนญี่ปุ่น และความร่วมมือระดับภูมิภาคอื่นๆ
นอกจากนี้นะครับยังมีการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสสาขากีฬาอาเซียนจีนครั้งที่ 2 ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับขอบเขตความร่วมมืออาเซียนจีน การแลกเปลี่ยนด้านกีฬาและเกมแบบดั้งเดิมของอาเซียนจีน การฟื้นฟูให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม และการริเริ่มด้านอื่นๆ โดยการประชุมนอกรอบทั้งหมดนะครับจะมีการนำข้อมูลไปร่วมในการประชุมรัฐมนตรีกีฬาอาเซียนครั้งที่ 7 ในวันพรุ่งนี้นะครับคือวันที่ 31 สิงหาคมครับ
การประชุมระดับอาเซียนครั้งนี้จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ มีสมาชิกอาเซียนคู่เจรจาอาเซียน ญี่ปุ่น จีน และประเทศผู้สังเกตการณ์ติมอร์เลสเต รวม 11 ประเทศเข้าร่วม เพื่อมุ่งส่งเสริมกีฬาอาเซียน ส่งเสริมความเท่าเทียม ความหลากหลาย และความยั่งยืน ภายใต้ผลการดำเนินงานสาขากีฬาอาเซียนในปี 2021 ถึง 2025 ค่ะ
หลากหลายวาระในการประชุมครับทั้งการเตรียมจัดกีฬาระดับโลก
ใช่แล้วค่ะ
ที่อาเซียนก็ต้องแบบร่วมกันว่าเดี๋ยวเราจะมาเสนอกันเป็นเจ้าภาพในการ
ค่ะ